สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเป็นเคยครับ เป็นเหรียญพญาครุฑมหายันต์พันพระคาถามหาเวทรุ่นรวยมหาศาลนะครับของพระราชมงคลวัชราจารย์ นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาลายธงชาติ นะครับ เป็นเหรียญนะครับชุดอยู่ในชุดแถมยกลังนะครับผม สวยนะครับผม ข้างหลังก็มีโค้ดหมายเลข นะครับมี laser code แล้วก็หมายเลของค์นี้หมายเลข138พญาครุฑท่านก็เป็นเทพนะครับที่ดลบันดาลเรื่องโชคลาภทรัพย์สินนะครับ คนที่รับราชการบูชาดีนะครับผม คนที่รับราชการท่านมีสมบัติเยอะแล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มภัยนะครับลมเพลมพัด การคุณไสยต่างๆนะครับ ส่วนท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านก็เป็นจตุโลกบาล นะครับจตุโลกบาลนะครับที่มั่งคั่งนะครับภูตผีปีศาจเกรงกลัว กันภัยให้โชคลาภเหมือนกัน นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับสนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ